ดวงดีดวงเด่นท่านจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทอง ก็ขอสวัสดีกับชาวราศีพฤษภทุกท่าน ในช่วงนี้เราจะมาดูดวงชะตาราศีของชาวราศีพฤษภกันว่าเป็นอย่างไร วันนี้ก็พบกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราก็จะมาพูดถึงดวงชะตาราศี ของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ว่าดวงชะตาของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าดวงชะตาของท่านเมื่อเข้ามาอยู่ในเดือนตุลาคม ในเรื่องของการงานการเงินความรักและโชคลาภนั้นก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน ก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้การงานก็ในช่วงนี้ก็ถือว่า ตัวของท่านเหมาะกับการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลดีกับชาวราศีพฤษภอยู่เสมอ ในช่วงที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพิจิก ในช่วงของวันที่เก้าเดือนตุลาคมนี้นั้นชาวราศีพฤษภนั้นจะประสบกับความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนี้เหมาะกับการลงทุน ในด้านของการค้าขายท่านจะขายดิบขายดี จะมั่งมีเงินทองจะเป็นกำไรอีกเช่นเดียวกัน การลงทุนนั้นก็ถือให้ท่านรีบลงทุนได้เลยในช่วงนี้ ก็ถือว่าในเรื่องของการงานจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือและมีคนสนับสนุนบางทีบางท่านนั้นอาจจะมีคนรอบข้างอีกให้เป็นกำลังใจกับท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้น จะประสบกับความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องการเงินอีกเช่นเดียวกันการเงินก็จะมีเงินหมุนเวียน เข้ามาหาท่านหลายช่องทางไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลดีกับตัวของท่านชาวราศีพฤษภจะประสบกับความสำเร็จ ต่างๆนานาในช่วงนี้ท่านอยากจะได้อะไรไม่ว่าจะเป็นของแพงท่านก็จะได้ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือจะเป็นรถในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านมีโอกาสจะหยิบจับได้ทั้งนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีโชคมีลาภมีไหวมีพลิบอีกแต่หากในเรื่องการงานก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ บางทีบางท่านนั้นท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการในช่วงนี้ก็จะมีเจ้านายคอยให้กำลังใจและคอยให้การสนับสนุนท่านอยู่เสมอ บางทีบางท่านนั้นอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตก็มีในช่วงนี้ถือว่า ดวงชะตาราศีของชาวราศีพฤษภนั้นมีความสำเร็จต่างๆนานาในเรื่องของการเงินก็ดีการงานก็ดีจะมีตามมาเงินดีมีตามมาในช่วงนี้ท่านจะไม่ขลุกขลักเหมือนในช่วงก่อนนั้น ในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นดวงชะตาของท่านถือว่าไม่ค่อยดีชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นท่านจะ หยิบจับอะไรในช่วงนั้นการงานก็ถือว่าไม่ดีบางทีบางท่านก็ว่างงาน กันเป็นเดือนๆในช่วงก่อนนั้นงานก็ไม่มีทำเงินก็ไม่มีจับจ่ายใช้สอยในช่วงนั้นถือว่าท่านอยู่ในจุดที่ไม่ดีท่านเป็นคนที่บุกเบิกท่านเป็นคนขยันก็จริงแต่ในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จงานที่ทำบางทีบางครั้งก็โดนเอารัดเอาเปรียบอีกต่างหาก งานที่ทำบางสิ่งบางอย่างก็มีข้อที่เรียกว่าทะเลาะเบาะแว้งกันในกลุ่มสายการงานที่ท่านทำจึงทำให้ตัวของท่านนั้น ในช่วงก่อนนั้นมีความเบื่อหน่ายมีการท้อถอยไม่อยากจะทำงานไปทำงานก็ไป เรียกว่าไม่อยากจะทำไปโดยที่เรียกว่าจำใจไปก็มีในช่วงก่อนนั้นในเรื่องของการเงินก็อีกเช่นเดียวกันจะหยิบจับอะไรในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าไม่คล่องมือจะทำอะไรก็มีการติดขัดอยู่เสมอ บางทีบางครั้งนั้นต้องไปขอหยิบขอยืมเพื่อนฝูงหรือ อาจจะไปขอหยิบขอยืมพี่น้องก็ได้ในช่วงก่อนนั้นถือว่าการเงินการทองของท่านก็ชักหน้าไม่ถึงหลังก็รู้สึกว่าลำบากตรากตรำมาจนถึงในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ในช่วงนี้ก็ถือว่าในช่วงต้นเดือนจะมีโชคมีลาภในช่วงของ วันที่เก้านี้ก็ถือว่าดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ท่านจะลืมตาอ้าปากได้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลดีกับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบหก จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้ก็จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้น มีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดบางคนก็ร่ำรวยโดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัว บางทีบางท่านนั้นก็ได้โชคได้ลาภมาจากความมืดในช่วงของวันที่สิบหกซึ่งมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพิจิกท่านอาจจะเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองในช่วงของวันที่สิบหกนี้ก็ถือว่าดวงดีมีมาหาท่านชาวราศีพฤษภนั้น ในช่วงนี้จะเป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกว่าเป็นคนโชคดีจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้น ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีในเรื่องการเงินก็มีตามมา ในเรื่องโชคลาภในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าขยันทำงานท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบบุกเบิกเป็นคนที่รุยงานอยู่เสมอเรื่องการงานท่านไม่เคยท้อในช่วงนี้ ท่านจะทำงานไปด้วยความสนุกความเพลิดเพลินสนุกสนานอีกต่างในช่วงนี้ก็ถือว่าการงานที่ท่านทำนั้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นล้วนแต่เป็นงานที่ดีๆทั้งนั้นบางงานก็มีชื่อเสียงทำให้ตัวท่านนั้นโด่งดังได้ในช่วงนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของ วันที่สิบเจ็ดจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีตุลอันนี้ ก็จะมีสิ่งที่ท่านต้องระวังอยู่บ้างในเรื่องของการคบคน บางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจเขาการคบคนนั้นให้ท่านระวัง ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดที่มีดาวพระอาทิตย์นั้น เข้าสู่ราศีตุลในช่วงนี้ท่านระวังให้ดีบางคนก็เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์กับตัวเราบางทีบางครั้งนั้นเขาอาจ จะทำดีกับเราให้เราหลงเชื่อเขาพอเราหลงเชื่อหลวมตัว เขาก็อาจจะปลิ้นปล้อนหรือหลอกลวงเราก็ได้ในเรื่องการเงินการทองอีกต่างหากในช่วงนี้อย่าให้ใครขอหยิบก็ยืมจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราให้เขาขอหยิบก็ยืมไป ในช่วงที่ให้ไปก็ดีแต่เวลาเราจะเอาคืนนั้นอาจจะ มีเรื่องมีราวกันก็ได้บางสิ่งบางอย่างถึงกับทะเลาะเบาะแว้งกันก็มีเพราะฉะนั้นเราควร จะตัดต้นไฟ ตัดต้นไฟเสียก่อนลมจะมาเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเข้าไว้ให้ดีในเรื่องของการเงินการทองในช่วงของวันที่สิบเจ็ดที่มีดาวพระอาทิตย์นั้น เข้าสู่อยู่ในราศีตุลทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องระวังเข้าไว้ ในเรื่องของการทำงานอีกเช่นเดียวกันท่านอาจจะมีการกระทบกระทั่งหรือ อาจจะมีละหองละแหงกันในเรื่องของการงานแต่หากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับงานบริษัทหรือเข้าตามหุ้นส่วนตามร้านต่างๆอันนี้ท่านระวังถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมกันหลายคน เรียกว่าท่านต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจาบางคนก็มาพูดจาไม่ดีกับเราทำให้เราต้องคิดมาก บางคนก็มาพูดกระแหนะกระแหนหรือบางคนก็มาคอยจับผิดหรืออาจจะทำให้ตัวเรานั้นต้องคิดมากก็ได้ในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น โดยฉับพลันหรือโดย เรียกว่าเราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวหรือไม่ทันตั้งตัวเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเข้าไว้จะเป็นการดี ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศี พฤษภนั้นจะต้องระวังอยู่บ้างในช่วงของวันที่สิบเจ็ดที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีตุลจึงทำให้ดวงชะตาราศีมีการ เปลี่ยนแปลงไปได้บางสิ่งบางอย่างนั้นก็อาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีบางสิ่งบางอย่างก็เปลี่ยนไปในทางทิศที่ดีส่วนทิศที่ดีนั้นในช่วงของวันที่สิบเก้า จะมีดาวอังคารเข้าสู่ราศีกรกฎในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้นกลับมาดีอีกเช่นเคย ในเรื่องของการทำมาหากินท่านจะพลิกฟื้นหรือว่าท่านจะ ยั่งยืนถาวรขึ้นมาอีกครั้งดวงชะตาถือว่าฟ้าดินได้เปิดให้ดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ดีอยู่ดีกินดีในช่วงนี้ท่านจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าท่านจะไปร่วมกิจการอะไรกับใครหรือว่าจะไปเปิดร้านใหม่ๆในช่วงนี้ท่านจะได้กำลิกำไรเหลือเก็บเหลือใช้อีกต่างหากบางคนจะมีถึงเหลือเก็บเหลือฝากในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้น กลับมาดีอีกเช่นเดียวกันในช่วงของปลายเดือนตุลาคมในช่วงของวันที่ยี่สิบสี่อีกเช่นเดียวกันจะมีดาวพระพุธนั้น เข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้ก็ถือว่าดวงชะตา ของชาวราศีพฤษภนั้นก็จะมีความโดดเด่นอีกครั้ง ในเรื่องของการงานการเงินถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องโชคลาภก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ถ้าหากว่าท่านใด ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวในช่วงนี้ท่านจะเจอเนื้อคู่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนให้ท่านสังเกตดูดีอาจจะมีคนเข้ามาคอยตีสนิทท่านมาพูดมาจา ทีแรกก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนแต่ต่อไปอาจจะเห็นอกเห็นใจ อาจจะเป็นแฟนกันก็เป็นได้ ในช่วงของเดือนตุลาคมในช่วงของปลายเดือนสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นเป็นบุญเป็นพรสวรรค์กับตัวของท่านท่านจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขความเจริญและจะทำอะไรมีความคิดเห็นที่ตรงกันในเรื่องของการงงการงานแต่หากว่าเราเราทำงานเขาก็ให้ความคิดเห็นมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันจึงทำให้ความรักของท่านนั้นอยู่เย็นเป็นสุขบางท่านก็มีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองอยู่ในช่วงนี้บางคนบางคู่ก็อยู่กันจนเฒ่าจนแก่จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตา ของชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงของเดือนตุลาคมนี้อยู่ในจุดยืนที่ดีจะทำอะไรจะมีความสำเร็จอยู่เสมอสรุปโดยภาพรวมท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของเดือนตุลาคมไม่ว่าจะเป็นการงานการงานก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ในเรื่องการเงินก็อีกเช่นเดียวกันท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของโชคลาภก็มีในช่วงของวันที่สิบหก เดือนตุลาคมนี้ที่มีดาวพระศุกร์เข้าอยู่ในราศีพิจิกดวงของท่านอาจจะพุ่งเรียกว่าอาจจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองโดยที่ท่านไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นได้ในช่วงนี้และต่อมาในช่วงของวันที่ยี่สิบสี่ที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีพิจิกก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในจุดยืนที่ดีสรุปโดยรวมให้ท่านฟังแล้วก็ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านโปรดใช้ วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีก็กดติดตามไว้ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกท่าน ที่ท่านได้สละเวลามีค่าเข้ามารับฟังคลิปของเราจนครบจบในวันนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไป ครับสวัสดี